เรียนท่าน รองเลขาธิการสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมท่านพงศิริวรรณศรีนะครับ ท่านผู้บริหารสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดพังงา ท่านผู้จัดการธนาคาร SME สาขาพังงา ท่านรองประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดพังงา ท่านเลขาธิการสภาอุตสาหกรรมกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน ท่านกรรมการหอการค้าจังหวัดพังงา ท่านผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในจังหวัดพังงา ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านวิทยากร ท่านผู้ประกอบการ สื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ก็รู้สึกยินดีครับที่ ได้มีโอกาสมาเปิดงาน สัมมนาและฝึกอบรมให้ความรู้ด้านการมาตรฐาน เพื่อส่งเสริมผู้ประกอบการผู้ผลิตชุมชนและคุ้มครองผู้บริโภค ที่สำนักงานมาตรฐานหรือสมอ.จัดขึ้นในวันนี้นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องมาตรฐานเนี่ย ก็ถือว่า เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ผมดีใจนะครับที่เห็น พวกเรามาร่วมสัมมนากัน เยอะแยะมากมาย ก็แสดงให้เห็นว่า กลุ่มผู้เกี่ยวข้องภาคใต้เนี่ยก็ได้ให้ความสำคัญของ เรื่องมาตรฐานนะครับ มาตรฐานสำคัญอย่างไร ผมเรียนผู้เข้าร่วมสัมมนาอย่างนี้ครับคือเรื่องมาตรฐานเนี่ย เป็นปัจจัยหรือตัวแปรหนึ่งที่สะท้อนหรือแสดงให้เห็นว่าประเทศนั้นๆเนี่ยเจริญมากน้อยแค่ไหน เราเทียบกัน2ประเทศง่ายๆสมมติว่า ประเทศ A เนี่ย มีมาตรฐานสินค้าอยู่สัก 10,000 มาตรฐาน ประเทศไทยตอนนี้มีอยู่ 6,000 มาตรฐาน ในขณะที่อีกประเทศหนึ่งมีอยู่ 300 มาตรฐาน ท่านคิดว่าประเทศไหนจะเจริญมากกว่ากัน เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังมันเจริญเพราะอะไร นอกจากจำนวนมาตรฐานจะสะท้อนให้เห็นความเจริญของประเทศแล้วเนี่ย ผู้คนในประเทศ ก็เป็นส่วนหนึ่ง ว่า ผู้คนในประเทศเนี่ยมีความรู้ มีความให้ความสำคัญกับมาตรฐานแค่ไหน สมมติเรามีมาตรฐานมากมาย คนทำสินค้าดีมีมาตรฐาน แต่คนไม่ซื้อ ซื้อแต่ของถูก ซึ่งเรากำลังประสบปัญหาอย่างนี้อยู่นะในประเทศไทยเนี่ย ของที่ดีมีมาตรฐาน คนยังไม่ให้ความสำคัญ ให้ความสำคัญลำดับรอง ให้ความสำคัญ กับสินค้าที่ถูกกว่า ผมยกตัวอย่างเช่น เอา power bank ก็ได้วางอยู่บนชั้นวาง ก้อนหนึ่ง50 บาท อีกก้อนหนึ่ง150 บาท 90%ซื้อก้อนที่50 บาท หรือปลั๊กพ่วง อันหนึ่งขายอยู่ประมาณสัก30 บาท อีกอันขายอยู่200 ไม่มีใครซื้อ200หรอก เพราะว่า ทุกคนคิดแต่ว่ามัน เอาไปใช้งานได้ แต่ไม่ได้คำนึงถึงว่ามันอันตราย ปลอดภัยไฟไหม้ ไม่ได้คิดกันอย่างนั้น ประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ย ประชาชนเวลาเขาจะซื้อสินค้าหรืออะไรเนี่ยนะ สิ่งแรกที่เขาดูคือสินค้านี้มีเครื่องหมายมาตรฐานที่ประเทศนั้นเขาดูหรือเปล่า คือถ้าสินค้าไหนมีเครื่องหมายมาตรฐานเขาซื้อ ถ้าไม่มีเนี่ยเขาไม่ซื้อ ถูกแค่ไหนเขาก็ไม่ซื้อ เพราะเขารู้ว่าเขากำลัง เอาของที่ไม่ดีที่เป็นอันตรายต่อชีวิตเขาต่อลูกหลานเขา ต่อทรัพย์สินเขาเข้าบ้านเขาจะไม่ซื้อ แต่ของเราเนี่ยกลับกันซึ่งอันนี้ก็เป็นภารกิจ ที่สม.กำลัง ต่อสู้ดิ้นรนเพื่อจะ เขาเรียกว่าดิ้นรนต่อสู้เพื่อจะทำให้ผู้คนในประเทศตระหนักและเห็นความสำคัญ ผมยกตัวอย่างล่าสุดอย่างเมื่อเร็วๆเมื่อสัก 2-3 เดือนที่ สม.ไปจับยางล้อรถยนต์เนี่ย 70,000 กว่าเส้นเป็นยางที่ใช้ไม่ได้แล้วไม่มีมาตรฐานหมดสภาพแล้ว แต่มีคนกำลังนั่งรถตายี่ห้อออกถามเขาก็ทำไปเพื่ออะไรเขาทำเพื่อเอามาขาย ในราคาถูกยางล้อรถยนต์นี่ ถ้ามันไม่ได้มาตรฐานนี่เราขับบนรถบนถนนนี่นะ ฝนตกมันถลายออกไปนอกข้างทาง ข้ามเลนไปชนกับเขาล้วนแล้วแต่อันตรายทั้งนั้น แต่ถามว่าทำไม เขาถึงเอามาลบตาขายได้เพราะมันมีคนซื้อไง อันเนี้ยสะท้อนให้เห็นว่า ผู้คนในบ้านเราเนี่ยก็ยังไม่ได้ให้ความสำคัญแล้วถามว่าเกิดอันตรายอันตรายผู้คนล้มตายกันอุบัติเหตุ มาเยอะแยะก็เพราะไอ้ยางที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับ เรื่องกลับมาที่เรื่องจำนวนมาตรฐานเหมือนกัน ผมถามว่าสมมติว่าประเทศหนึ่งเนี่ยมีมาตรฐานสัก 300-400 ที่บอก คนในประเทศอยากจะทำสินค้าดีๆมีมาตรฐาน จะเอามาตรฐานอะไรมาอ้างอิงเพราะ ประเทศเขาทั้งประเทศมี300มาตรฐาน สินค้าที่เขาทำมันอยู่ในนอกเหนือจากไอ้300มาตรฐานเนี่ย แล้วก็จะทำยังไงทำไปก็ไม่รู้ว่าดีไม่ดี เพราะฉะนั้นมาตรฐานจึงมีความสำคัญยิ่งประเทศไหนมีเยอะ ผู้คนในประเทศนั้นก็จะเริ่มมีข้อมูลมีกฎเกณฑ์มีอะไรที่ตัวเองรู้ว่าอ๋อถ้าจะทำสินค้า A นี่นะไปดูมาตรฐานเล่มนี้ ถ้าเราทำตามได้นี้เราได้มาตรฐานแน่นอน สมัยก่อนเนี่ย ขอบคุณมากครับสมัยก่อนเนี่ยสมอเราเนี่ยเรา กำหนดมาตรฐานเอง คืออยากจะทำมาตรฐานแก้วน้ำเราก็เอาผู้ทรงคุณวุฒินักวิชาการมานั่งกำหนดกันเอง กว่าจะได้มาตรฐานมาเล่มหนึ่งเนี่ยนะใช้เวลาเป็นปีเพราะเราก็ไม่มีโน้ตฮาวไม่มีว่า ไอ้มาตรฐานของสินค้าตัวนี้มันยังไงจะเรียกว่าดีเราก็ไม่รู้ เอานักวิชาการมากำหนดเสร็จ เราก็มาให้คนในประเทศใช้ว่าอ้าวถ้าคุณจะทำแก้วน้ำคุณต้องทำตามมาตรฐานนี้นะ ทำแล้ว ทั่วโลกสากลเขาก็มายอมรับเราอีกว่าอันนี้มันมาตรฐานประเทศไทยนี่ คุณเอาหลักอะไรมากำหนดว่า ไอ้นี่ต้องไม่นั่นต้องห้ามเป็นนี่ห้ามเป็นนู่นใช่เหรอโลกทั้งโลกก็ไม่ได้เอาอย่างนี้นะ มันก็เลยเป็นปัญหาว่าเอ๊ะ เราควรยังจะกำหนดมาตรฐานเองอยู่หรือเปล่าสุดท้ายเนี่ย เราก็เลย ไปเป็นสมาชิกขององค์กรมาตรฐานระหว่างประเทศที่เราเรียกกันว่า ISO หรือ IEC เนี่ยไปเป็นสมาชิกเขาเขามีมาตรฐานอะไรเราก็มาใช้เลย อันนี้แหละ เป็นสิ่งที่ว่าทำให้เราสามารถกำหนดมาตรฐานได้มากขึ้นแล้วพวกองค์กรนี้เป็นที่เขากำหนดมาตรฐานเนี่ยถามว่า เชื่อถือได้ป่ะ ก็เป็นองค์กรมาตรฐานระหว่างระดับโลกเป็นองค์กรมาตรฐานระหว่างประเทศระดับโลก เชื่อถือได้แน่นอน ผู้คนในบ้านเราถ้าทำสินค้า ให้เป็นไปตามมาตรฐาน ของเขาซึ่งเราเอารับเอามาใช้ ส่งไปขายต่างประเทศได้แน่นอน ใช้ขายในประเทศผู้คนปลอดภัยแน่นอนเพราะใครเพราะสมอเราเนี่ย เราดูแลตรงนี้อยู่เราเอาของเขามาใช้เนี่ยเราต้องดูว่า ใช้ได้ถูกต้องจริงแต่จริงๆเรา แทบจะไม่ต้องดูก็ได้นะเพราะว่า ถ้าพูดถึงเทคโนโลยีความรู้โน้ตฮาวเลย เขาไปไกลเกินกว่าเราเยอะมากแล้ว เราเอาเข้ามาใช้เนี่ยมีแต่ได้ก็ได้ เราก็พยายามเอาเข้ามาใช้อะไรที่ สินค้าอะไรที่เราคิดว่าประเทศไทยเรามันควรจะต้องมีมาตรฐาน เราก็จะไปดูว่าของเขามีไหมของเขามี ไม่รู้กี่หมื่นมาตรฐานแล้วของเรายังมี 6,000 มาตรฐานอยู่เลย อะไรนิดอะไรหน่อยก็ทำเป็นมาตรฐานหมดอันนี้คือประเทศที่เขา เจริญแล้วไง ของเราเนี่ย ถ้าเราจะให้บ้านเมืองเราพัฒนาไปอีกระดับหนึ่งตอนนี้เรายังไม่พ้น ประเทศ ยากจนปานกลางอะไรคือเหนือกว่าจนมาระดับหนึ่งแต่เรายังไม่ไปอีกเส้นหนึ่งไง เขาก็พูดกันแล้วนักวิชาการทั้งหลายก็พูดว่าเราจะยกระดับประเทศเราให้ไปอีกระดับหนึ่งเนี่ย ได้เนี่ย ประเทศไทยต้องเข้าสู่ ความเป็นอุตสาหกรรม จริงอยู่ประเทศเราพื้นฐานเป็นเกษตรกรรม แต่เราจะทำเกษตรกรรมตรงๆนี้ไม่ได้อย่างน้อยต้องเป็น เกษตรแปรรูปหรือเกษตรอุตสาหกรรม ยางพารา ปาล์ม ไม่ใช่ขายน้ำยาง3 โลร้อย เข้าไปทำเป็นยางล้อมาขายเราเส้นละ 5,000 อย่างเงี้ยประเทศเจริญแล้วเขาไปเหนือเราอย่างนี้ไงเราต้องพยายามปรับตัวด้วยการเป็นเกษตรแปรรูปหรือเกษตรอุตสาหกรรมให้ได้ ค่อยๆยกระดับยกระดับไปเรื่อย จนวันหนึ่งเราอาจจะเป็นประเทศอุตสาหกรรมเล็กๆเมื่อนั้นประเทศเราก็จะพ้นประเทศกำลังปานกลางอะไรที่ว่ายากจนปานกลางที่เขาว่า นะครับแล้วอะไรอ่ะที่จะทำให้เรายกระดับได้ก็เนี่ยมาตรฐาน มาตรฐานเท่านั้นผมยืนยัน ที่จะยกระดับภาคอุตสาหกรรมยกระดับ ประชาชนในประเทศยกระดับความยากจนอะไรทั้งหลายให้สูงขึ้นมานะครับประเทศไทยเราเนี่ย มีหน่วยงานที่ดูแลเรื่องมาตรฐาน อยู่3หน่วยหลักๆนะ คือสมอเราดูแลมาตรฐานสินค้าอุตสาหกรรม แล้วก็ของกระทรวงเกษตรมีมกอชดูแลสินค้าเกษตร และก็สาธารณสุขก็ดูแลมาตรฐานอาหารและยา มีอยู่3หน่วย อาหารและยาพวกเราสังเกตว่า เราจะกินยาจะซื้ออะไรที่มันเกี่ยวกับยาเราก็จะดูว่าเฮ้ยมีอย.เปล่า อันนั้นคนให้ความสำคัญเพราะเขาคิดว่า ถ้า ยามันไม่ปลอดภัยมันตายทันทีไง สมมติว่ายาที่เป็นยาบำรุงเอ้าไม่ได้ดูเป็นยาเบื่อหนูเงี้ยกินเข้าไปมันตายทันทีคนเลยให้ความสำคัญมากเป็นระดับแรก แต่ของเราเนี่ยก็ให้ความสำคัญในระดับหนึ่งนะแต่มันไม่มากเพราะว่าสินค้าอุตสาหกรรมที่เราใช้เนี่ยถ้ามันไม่ได้มาตรฐานเนี่ย มันไม่ตายทันที คือถ้าของไม่ได้มาตรฐานเสียบปุ๊บช็อตตายโอ้ยเครื่องหมายมก.ผมรับรองมีแต่คนดูใครจะซื้อต้องซื้อสินค้าต้องดูแต่ของเรามันไม่ใช่อย่างนั้น เรากำหนดมาตรฐานพวก ภาชนะสัมผัสอาหารอย่างเมลามีนพลาสติกกล่องใส่อาหารกล่องใส่ข้าวใส่ แก้วน้ำดื่มสัมผัสอาหาร ต้องมีมก.เท่านั้นนะไม่มีเราไม่ให้ทำนะต้องมีมาตรฐานเท่านั้น คนก็ไม่ได้ค่อยสนใจเพราะคิดว่า ต่อให้มันปนเปื้อนโลหะหนักมีตะกั่วปน กินเข้าไป ไม่ตายตรงนั้นเลยไงไม่ตายทันทีมันสะสมในร่างกาย5ปีถึงเป็นมะเร็ง10ปีถึงตาย คนก็เลยไม่ตระหนักแต่ว่า อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราจะละเลยไม่ได้เราต้องให้ความสำคัญมันอันนี้คือมาตรฐานนะครับอันนี้คือความสำคัญสม.เราเองเนี่ยเราก็มีหน้าที่กำหนดมาตรฐาน สินค้าอะไรที่เราคิดว่าประชาชนต้องได้รับการดูแลเราก็จะกำหนดมาตรฐานนั้นขึ้นมา กำหนดเสร็จก็จะ รณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ผู้คนมายื่นขอเถอะคุณทำสินค้าขอกรุณาทำให้เป็นไปตามมาตรฐานที่สม.กำหนดด้วย มาขอเราก็ไปตรวจสอบรับรองอันนี้คือภารกิจหนึ่งที่สม.ดำเนินการอยู่ไปตรวจสอบรับรองออกใบอนุญาต ได้ใบอนุญาตแล้วยังทำตามมาตรฐานได้เหมือนเดิมไหมไม่ได้แล้วก็ลงโทษนู่นนี่อันนี้คือภารกิจที่เราทำเป็นหลัก นอกเหนือจากภารกิจที่ผมว่าเรื่องการ ตรวจกำกับออกใบอนุญาตแล้วอีกภารกิจหนึ่งที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ก็คือภารกิจที่เรามาเจอกันในวันนี้ก็คือเรื่องการส่งเสริม ให้ผู้คนมีความรู้ความเข้าใจเห็นถึงความสำคัญของมาตรฐาน เพราะว่า ตรวจกำกับก็ตรวจไปถ้าคนไม่เข้าใจอย่างที่ผมเกริ่นตอนแรกว่าคุณออกมาตรฐานออกไปมก.ให้เจ้าของสินค้าให้ไป แต่คนทั้งประเทศไม่ให้ความสำคัญไม่ซื้อของถูกอย่างเดียว แล้วประเทศเรามันจะไปยังไงมันก็ไม่ไปไหนสักทีมันก็อยู่ที่เดิม วันนี้ที่เรามาก็เป็นอีกภารกิจหนึ่งที่สม.ดูแลอยู่ก็คือต้องรณรงค์ส่งเสริมให้ผู้คนเห็นความสำคัญ เชิญภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ทั้งนั้นนะที่มาวันนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ทำ ในวันนี้จะเป็นผู้ทำพวกสินค้าพวกคอนกรีตพวกเสาเข็ม แผ่นพื้นท่อกสล ยกตัวอย่างง่ายๆสมมติว่าเสาเข็มไม่ได้มาตรฐานท่านนึกภาพออกไหม เสาเข็มไม่ได้มาตรฐานเหล็กไม่ถึงคอนกรีต แครกแตกง่าย แล้วมันเป็นรับรองรับตึก แล้ววันหนึ่งตึกถล่ม <laughs> แล้วทำยังไงถ้าคนทำไม่มีความรับผิดชอบไม่ได้มาตรฐานนะ อันนี้นี่คือตัวอย่าง หรืออีกกลุ่มหนึ่งที่เราเชิญมาวันนี้คือผู้ผลิตชุมชน คือการทำมาตรฐานให้ได้มาตรฐานเนี่ยผมเข้าใจ โดยเฉพาะให้ได้มาตรฐานมก.นะ เป็นเรื่องที่ยาก แต่เราต้องไปให้ถึง ไม่งั้นเราไม่เจริญสักทีเป็นเรื่องที่ยากแต่เราต้องไปให้ถึงแต่สม.เองตระหนักดีว่า ถ้ามันไปไม่ได้จริงจะทำยังไงเราก็จะค้างมันอยู่งั้นเหรอผู้คนที่เขารอ เราไปพัฒนาก็ไม่ไหวเราก็เลย แบ่งมาอีก sector หนึ่งก็คือที่เราเรียกว่ามาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน ใครมีความพร้อมในระดับหนึ่ง แต่ยังไม่ถึงระดับประเทศ แค่ระดับชุมชน สม.ก็เปิดพื้นที่ตรงนี้ให้การรับรอง เราไปสอนไปปูพื้นไปให้ดูว่าการควบคุมคุณภาพพื้นฐานเป็นยังไง การดูแลสินค้าที่ดีมีมาตรฐานทำไง ก็ไปออกเป็นมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน เพื่อให้ผู้ประกอบการที่อยู่ในชุมชนเนี่ย เข้ามาขอและได้เครื่องหมายไปอย่างน้อย เราคิดนะว่าอย่างน้อย สินค้าก็มีมาตรฐานในระดับหนึ่ง แม้จะไม่ใช่มาตรฐานระดับประเทศนะ แต่ก็ยังเป็นมาตรฐานระดับชุมชน ที่คนซื้อก็ยังสบายใจได้ว่าอ๋อมีหน่วยงานที่มาดูแล ไม่งั้นซื้อไปดีไม่ดีก็ไม่รู้ และไอ้พวกนี้มันจะทำให้ระบบนิเวศ ของสินค้าเนี่ยมันถ้าไม่ได้มาตรฐานนะ มันจะเสียไป ถ้าพวกท่านจำได้ปีที่เราฮิตกันมากไอ้ตอน สินค้าโอท็อปอ่ะ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์เนี่ยช่วงปี46 47อ่ะ สินค้าโอท็อปสินค้าอัตลักษณ์ประจำหมู่บ้านประจำตำบลออกมาเต็มไปหมด แล้วเละไปอยู่ช่วงหนึ่งเพราะว่าคนที่ไปซื้อเนี่ยพอลงไปจังหวัดนี้อำเภอนี้ไปซื้อสินค้าที่เป็นอัตลักษณ์ของหมู่บ้านหรือพื้นที่นั้นๆซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้ เสีย ยังไม่ทันใช้เจ๊งละ คนก็บ่นว่าโอ้ย ดีแต่ว่า เป็นอัตลักษณ์แต่ใช้งานไม่ได้เรื่อง จนสุดท้ายรัฐบาลต้องมอบให้สมอเนี่ยบอกไปดูเรื่องมาตรฐานหน่อย เป็นรณรงค์ให้คนที่ทำสินค้าในท้องถิ่นเนี่ยมาขอมาตรฐานทำยังไงก็ได้ให้เขามีความรู้เรื่องมาตรฐาน ไม่ใช่คนแขกมาเยือนมาซื้อของเขาซื้อของไม่ดีไม่ได้มาตรฐานไป อีกหน่อยใครจะซื้อล่ะ มันก็ล้มไปหมดทั้งระบบ คนขายคุณขายสินค้าโอท็อปใครจะซื้อล่ะ เพราะคนซื้อก็คิดได้มาตรฐานหรือเปล่า แล้วโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นสินค้าพวก เกี่ยวพวกอาหาร พวกการกินกันอะไรทั้งหลายเนี่ย กินไปท้องเสีย เขาจะบอกให้หมู่บ้านนี้อย่าไปในจังหวัดนี้ทุกหมู่บ้านเลย สินค้าไม่ได้เรื่องเลยไม่มีใครดูแลมาตรฐานเลย ถ้าทุกคนพูดกันงั้นหมดนะ อีกหน่อยสินค้าชุมชนสินค้าโอท็อปเราก็เจ๊งหมดอ่ะใครมันไปเชื่อถือหรอวะอัตลักษณ์ดีหน้าตาสวย กินแล้วท้องเสียใช้แล้วพัง ก็เรื่องมาตรฐานนะที่เราต้องเข้าไปดูแลไปพูดคุยกันนะครับ นอกจาก ให้ความรู้เรื่องมาตรฐาน ให้ผู้คนเห็นความสำคัญ เราทำทุกมิตินะฮะไปตลาดสดที่ไหนเราก็ไปโคกับ หน่วยงานท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาล ว่ามาจับมือทำ MOU กันไหม ท้องถิ่นท่านเนี่ยมีตลาดสดเต็มไปหมดเลย ผมไปดูแล้วในตลาดสดนี่นะ ขายสินค้าไม่มีมาตรฐานเลย หมวกกันน็อก ก็ขายของปลอม power bank ก็พร้อมระเบิด ท่านปล่อยให้คนในชุมชนท่านอยู่อย่างนั้นได้ไง มาเซ็น MOU กับสม.ไหมสม.จะเข้าไปดูแลให้ว่า รณรงค์ให้เขาขายเฉพาะสินค้าที่มีมก.อันนี้ก็เป็นอีกภารกิจหนึ่งนะที่เรา ไปจับมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านที่มาวันนี้ท้องถิ่นไหนสนใจประสานสมอได้นะว่าเอา อบตผมอยากเลยเอาได้เอามาจับมือกันอย่างน้อยท่านก็ได้ดูแล ประชาชน หรือชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ของท่าน อันนี้คือเรื่องตลาด เรื่องร้านค้ามก.เราก็รณรงค์ใครในพื้นที่ภาคใต้จังหวัดไหนก็แล้วแต่ที่คิดว่า ที่ผมพูดมามีประโยชน์ อยากจะให้สมอมาทำเรื่องร้านค้ามก.หน่อยได้ไหมรณรงค์ว่าร้านไหนขายแต่เฉพาะสินค้ามก.ให้ป้ายให้อะไรไปอย่างน้อยประชาชนพื้นที่เวลาซื้อสินค้าจะได้เลือกได้ว่ามาร้านนี้ อย่างน้อยปลอดภัยสินค้าดีทนทาน ซื้อได้แพงนิดแพงหน่อยแต่ทนใช้งานได้นานปลอดภัย อย่างนี้แล้วก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่ง ที่สมอเนี่ย ทำอยู่ขับเคลื่อนอยู่แต่ว่ามันก็ไปด้วยความไม่ได้รวดเร็วเพราะว่าขึ้นอยู่กับผู้คนในประเทศว่าเห็นความสำคัญมันไหม ถ้าใครเห็นความสำคัญทุกคนทุกภาคส่วนนะไม่ว่าจะประชาชนก็ดีหน่วยงานภาครัฐก็ดีหน่วยงานส่วนท้องถิ่นก็ดี ถ้าเห็นความสำคัญเราก็พร้อม เราต้องมาช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อให้ประเทศเรายกระดับเพื่อให้ประชาชนเราได้รับการคุ้มครองได้ใช้สินค้าที่ดีนะครับวันนี้ก็ดีใจครับอย่างที่บอกเห็นพวกเรามากันเยอะแยะและให้ความสำคัญกับเรื่องมาตรฐาน เชื่อไหมครับว่าที่ผมบอกว่าสมอเรากำหนดมาตรฐานไปประมาณ 6,000 มาตรฐานเนี่ย เรามีมาตรฐานบังคับอยู่147มาตรฐาน อีกประมาณเกือบ 6,000 ไม่บังคับ ไม่บังคับหมายความว่าอะไรหมายความว่า ใครพร้อมก็มาขอมก.ขอมาตรฐานใครไม่พร้อมก็ยังไม่ต้องมาขอไม่ว่ากัน แต่147มาตรฐานต่อให้พร้อมหรือไม่พร้อมคุณก็ต้องมาขอเพราะมันเป็นสินค้าอันตรายประชาชน ถ้าไม่พร้อมห้ามทำห้ามทำเด็ดขาดเพราะคุณทำไปเดี๋ยวไปทำร้ายประชาชน มีแค่147มาตรฐานที่เราบังคับ แต่จากข้อมูลคนที่มาขอรับอนุญาตกับเราเนี่ยนะ มาขอ147มาตรฐานเนี่ย ประมาณเกือบ 90% อีก 6,000 มาตรฐานที่เราไม่บังคับมีมาขอเราไม่ถึง 10% เอง เนี่ยมันสะท้อนอะไรบางอย่างที่ผมพูดว่า คนไม่ได้ให้ความสำคัญเท่าไหร่กับเรื่องมาตรฐานทั้งที่มาตรฐานมันสำคัญ ไอ้ที่147มาตรฐานคนมาขอเยอะเพราะอะไรเพราะเราบังคับไง บังคับว่าเฮ้ยถ้าเกิด คุณไม่ดีทำของไม่ดีห้ามมาขอ บางคนจะบอกเอางั้นสมอก็บังคับไปหมดเลยดิ มันก็ไม่ได้อีกเพราะว่าเราต้องให้เวลา ให้โอกาสกับผู้ประกอบการบางส่วนที่เขาก็ยังไม่พร้อมจริงถ้าเกิดเราบังคับหมด ผมว่าอุตสาหกรรมภายในประเทศก็แทบจะหมดไปเหมือนกันนะเพราะทำไม่ได้ ก็เลยต้องให้อยู่ แล้วก็ค่อยปรับปรุงปรับตัวอะไรไปเรื่อยๆเพื่อยกระดับยกระดับแต่จะช้าไม่ได้ ถ้าช้าก็หมายถึงสะท้อนความเจริญประเทศของเราก็จะช้านะครับ ก็ ที่เล่ามาทั้งหมดก็อยากให้พวกเรา เข้าใจและเห็นความสำคัญของเรื่องมาตรฐานนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านวิทยากร รวมทั้งผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายที่ให้ความร่วมมืออย่างดีนะครับในการจัดสัมมนาและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการสัมมนาในวันนี้จะเกิดประโยชน์ต่อผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องมาตรฐาน และได้นำไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพ สินค้าการประกอบธุรกิจ ตลอดจนการคุ้มครองและดูแลผู้บริโภคนะครับก็บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอเปิดการสัมมนาและฝึกอบรมให้ความรู้ด้านการมาตรฐาน เพื่อส่งเสริมผู้ประกอบการผู้ผลิตชุมชนและคุ้มครองผู้บริโภคและขออวยพรให้การสัมมนาในวันนี้ประสบความสำเร็จ ตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการนะครับขอบคุณครับ